เล่นกับ
เหนื่อย
ทีม
แล้วแต่
มาก
งาน
ครูบอกให้เตรียมกับเพื่อนได้
ตั้งแต่เมื่อวานครับ ชกมวยมันแบบมันปวดหลังปวดแบบตัวทั้งตัว
ใช่
เมื่อวานแบบ
คำ
แล้ววันนี้ก็เลยต่อเนื่อง
ครูมีเวลาพักน้อยจริงๆแล้วอ่ะ
พี่เอียง พี่ยาวกว่า
อ๋อ
กินข้าวปุ๊บเข้าคลาสกินข้าวปุ๊บเข้าคลาส
พี่โจ๊กสั้นกว่าผมป่ะ ฮะ
อยากพักปะล่ะ
เออให้หนูยืมแว่นพี่
จะตอบว่าอะไรดีนะ
นอนเลย ก็อยากอยู่
สั้นกว่าผมเหรอ
มันถอดง่ายวะ
อ่ะพักแป๊บ
ผม
ไปจะไป อ๋อหนูจะแบบว่าตอนกลางวันเรียนหนังสือใช่ไหม
ทุกคนดูเหนื่อย
มาแล้วคุณเดย์
ตอนกลางวันเป็นเนิร์ดใช่ไหมกลางคืนเป็นผีเสื้อราตรี
ใช่แล้วพี่เดีย อันนี้แกงเอามาให้
ใส่แว่นพี่หน่อยแว่นพี่เนิร์ด
ไม่แบบกลัวเวียนหัว
ไม่ใส่
แล้วจังหวะดีๆนะมาเล่นละคร
ไม่ใส่ดิ
เน้นต้องหาใครเล่นเป็นแฟน
ดูเหนื่อยกันเนาะ
พี่ยาวกว่า
หาใครเล่นเป็นแฟน พูดอะไรบ้าง
โอ้ย
เอาตรงนี้เป็นฉากเลยละกันจะได้ไม่ต้อง
อืม
เล่นเนาะ อ่ะครบไหมคะ
พี่ก่อนเหรอ
นี่ก็ออกมาเอง
หนูออกคนแรกเหรอ
ครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9